น้องๆเขาก็จะมาช่วยกันนะครับ จะปลูกกล้า ต้นฝรั่งครับ
กล้าตาย
ต้นกล้าฝรั่งนะครับนี่นะครับ เตรียมไว้แล้วนะฮะด้วยดินปลูกพิชมอส
ไปปลูกขี้มด
นะครับ
ดินปลูกขี้มด
พิชมอสพิชมอส <laughs> มอสอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาละครับเตรียมปลูกได้แล้วครับ วันนี้ โอเคนะครับ อันนั้นตัวเร่งราก เอาเร่งรากเอาเร่งรากลดลดก่อนเอาเร่งรากลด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 ก่อน
รถขอ
ทำไมพ่อโตไม่จิ้ม
เดี๋ยวไม่ต้องเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเอาไอ้
เทหมด
อันนี้คือน้ำยาเร่งรากนะครับ B1 นะครับ โดยคุณ ลีโอ ยูโรกับคุณโฟกัสนะครับ ลดไม่ต้องลดเยอะนะแบบบางๆนะครับผมบางๆก่อน ค่อยๆเทค่อยๆเท พอแล้วแม่มันเปียกแล้ว เอาสูงๆหน่อยขึ้นสูงๆเลยให้มันมันจะได้เยอะๆเท ให้มันเต็มๆ เต็ม
เทไปให้หมดเลยไหม
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
แบ่งๆด้วย
ก็แบบ
นะครับโอ้โหคุณโฟกัสอันนี้ก็ เริ่มเป็นแล้วครับเริ่มเป็นแล้ว สุดยอดเลยครับ สุดยอด
ไม่ใช่พ่อโตมันเสือพ่อโต
นะครับนี่คือการ
สอนพวกเราด้วยอ่ะหมดแล้ว